ตัวแรกมาแล้วนะครับ แม่ มากับ คู่หู สองมาแล้วครับ อืม
กุ้งเราก็อยากจะตกหรอก โอ๊ยโอ๊ย
แต้มที่สองของแอดนะครับ ครับปลดปลดใส่ห้องขังเลยครับ มาไต่ได้ครับ
แต่นลง
<laughs> ขอขออีกทีไต่เลยครับ
แต่นลง สามตัวติดเราก็อยากจะพูดแล้วอ่ะ
แหม่ ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย
สามตัวนับสามหนึ่งสองสาม
ตัวที่เท่าไหร่นะครับ
สี่ครับสี่ ให้มาสี่คน ไม่ไข่หมดเลยวะ